โอมนะโมพระคเนสายะ นะโมนะมะคันธมาละสิทธาหนัง กะพะมะนะสัมมาอรหังวันทามิ องค์การพินทุนาถัง อุปปันนัง พรหมโนจะอินโท พิคเนสวนโต มหาเทโว อหังวันทามิสัพพทา สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง สิทธิการิยัง ประสิทธิเม โอมนะโมพระคเนสายะ นะโมนะมะคันธมาละสิทธาหนัง กะพะมะนะสัมมาอรหังวันทามิ องค์การพินทุนาถัง อุปปันนัง พรหมโนจะอินโท พิคเนสวนโต มหาเทโว อหังวันทามิสัพพทา สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง สิทธิการิยัง ประสิทธิเม โอมนะโมพระคเนสายะ นะโมนะมะคันธมาละสิทธาหนัง กะพะมะนะสัมมาอรหังวันทามิ องค์การพินทุนาถัง อุปปันนัง พรหมโนจะอินโท พิคเนสวนโต มหาเทโว อหังวันทามิสัพพทา สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง สิทธิการิยัง ประสิทธิเม โอมนะโมพระคเนสายะ นะโมนะมะคันธมาละสิทธาหนัง กะพะมะนะสัมมาอรหังวันทามิ องค์การพินทุนาถัง อุปปันนัง พรหมโนจะอินโท พิคเนสวนโต มหาเทโว อหังวันทามิสัพพทา สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง สิทธิการิยัง ประสิทธิเม โอมนะโมพระคเนสายะ นะโมนะมะคันธมาละสิทธาหนัง กะพะมะนะสัมมาอรหังวันทามิ องค์การพินทุนาถัง อุปปันนัง พรหมโนจะอินโท พิคเนสวนโต มหาเทโว อหังวันทามิสัพพทา สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง สิทธิการิยัง ประสิทธิเม โอมนะโมพระคเนสายะ นะโมนะมะคันธมาละสิทธาหนัง กะพะมะนะสัมมาอรหังวันทามิ องค์การพินทุนาถัง อุปปันนัง พรหมโนจะอินโท พิคเนสวนโต มหาเทโว อหังวันทามิสัพพทา สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง สิทธิการิยัง ประสิทธิเม